ครับนักศึกษาใหม่ที่รักทุกคนครับผมรองศาสตราจารย์ดร.พุทธิพงศ์สัตยวงศ์ทิพย์เป็นคณบดีของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาขอยินดีต้อนรับในนามของคณาจารย์ทุกคนบุคลากรทุกคนที่ได้มีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในคณะของเรามาเป็นนักศึกษาใหม่ใน3หลักสูตรคือหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยและหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมพวกเราทุกคนขอให้กำลังใจและแสดงความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเป็นการศึกษาในระดับอุดมศึกษาถือเป็นการศึกษาขั้นสูงสุดปริญญาที่ได้ไปนั้นจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าต่อเนื่องต่อไปเพราะจะนำไปสู่การประกอบอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงและก็ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นซึ่งพวกเราทุกคนที่ได้เข้ามาในคณะสาธารณสุขศาสตร์ต่างก็ได้มีความมุ่งหวังอยู่แล้วว่าถ้าจบออกไปจะได้ไปทำหน้าที่การงานอย่างไรก็ขอให้มีความมุ่งมั่นและมีความภาคเพียรที่จะศึกษาเล่าเรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้เข้ามาเรียนหนังสือในระดับอุดมศึกษาครั้งนี้ในสถานการณ์ที่ต้องมีมาตรการควบคุมและป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่โคโรนาหรือไวรัสโควิด -19 จำเป็นที่เราจะอยู่ห่างกันในช่วงแรกนี้สัก2 เดือน แต่หลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายลงไปแล้วเราก็คงจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามคณะของเรามหาวิทยาลัยของเราก็ได้มีระบบที่จะดูแลนักศึกษาและมีระบบการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพในภาคทฤษฎีนั้นใช้รูปแบบที่ชื่อว่า blended learning คือมีการเรียนแบบพบหน้าและมีการเรียนแบบออนไลน์ผสมผสานควบคู่กันส่วนการเรียนภาคปฏิบัติที่ต้องใช้เครื่องมือนักศึกษาจะต้องเข้ามาในมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะได้มาทำปฏิบัติการจึงหวังว่านักศึกษาจะมีความมั่นใจว่าสถาบันแห่งนี้จะมีการเรียนรู้ด้วยวิธีการ ที่ทันสมัยแต่มีคุณภาพและประสิทธิภาพอย่างดีเลิศเช่นเดียวกันสุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้นักศึกษาใหม่ทุกคนประสบความสุขความเจริญความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนและก็ใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาตลอดระยะเวลาการศึกษา 4 ปีนี้อย่างมีความสุขผมและคณาจารย์ทุกคนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนของคณะเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนและช่วยเหลือหากเกิดปัญหาอุปสรรคใดๆในระหว่างแห่งการศึกษาเล่าเรียนในครั้งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขทุกคนนะครับ